อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมพุทธัสสะ
ทุกคนกล่าวคำถวายเทียนพรรษา ตามข้าพเจ้า อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
วัสสิกะปะทีปานิ
วัสสิกะปะทีปานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
เตมาสัง
เตมาสัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนัตถายะ
ปูชนัตถายะ
อิมัสสมิง
อิมัสสมิง
อาวาเส
อาวาเส
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
อะยังเตมะสัง
อะยังเตมาสัง
วัสสิกะปาทีปานัง
วัสสิกะปาทีปานัง
ทานัสสะ
ทานัสสะ
อะนิสังโส
อะนิสังโส
อัมหากังเจวะ
อัมหากังเจวะ
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
อิหายะ
อิหายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานยะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เทียนพรรษา
เทียนพรรษา
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ไว้ในอาวาสแห่งนี้
ไว้ในอาวาสแห่งนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ตลอดพรรษา
ตลอดพรรษา
ขออานิสงส์แห่งการถวาย
ขออานิสงส์แห่งการถวาย
เทียนพรรษาตลอดพรรษานี้
เทียนพรรษาตลอดพรรษานี้
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ
แต่พี่น่าจะเป็น ขอขอเป็นตัวแทนน้องแล้วก็
กราบเลยกราบสามครั้งเลย เอาเนี่ยน้องน้องกำเทียนน้องกำเทียน ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย นั่งที่
ขอเจริญพร มายังทาง ตัวแทนของทางท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลชมพู คณะครู ทุกท่าน ที่ได้เป็นตัวแทน ของทางโรงเรียน แล้วก็ ขอสวัสดีกับ ลูกทุกท่านทุกคน นะครับที่มาร่วมในวันนี้ ทุกท่านสาธุก่อนลูกๆทุกคนสาธุก่อน พนมมือไว้ วันนี้ก่อนที่เราจะได้อบรม ก็ทางโรงเรียนก็มีกิจกรรมถวายเทียน เข้าพรรษา ซึ่งถือว่าเป็น